ลียิงอยู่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  อ้ายกูตายแล้วเรียบร้อย โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัดคายนะครับมาเล่นมัมมี่คลาสสิกของแมดเกมนะครับ อาวุธไม่เกิน 7.5 ดาวนะครับ เอาไปทางนู้นหมดแล้วเหรอไวจัดเลย วะ ยังไงดีเรา อ๋อ ตรงนี้มีกี่คน
สาม
บนหอตัวดึงนี่ถ้าจะไม่ผิด
สามเหลือใครคนหนึ่ง
เออ
มีโอริกันมีแอดคิวนี่เหลือสามขานี่มา
เออใช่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 
วันนี้วันศุกร์
อ่า โอ้โหอย่างเอา โอ้โห เอา ฮัลโหลไหนเสาหัก ก็มาสิ เราก็วิ่งขึ้นสิ <laughs> เอาติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก ติดบั๊ก <laughs> เอาสิเจ๊เออเอาสิเจ๊เจ๊ไป เจ๊ไป เจ๊ไป ดันอยู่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  เรียบร้อย ไม่ทันอยู่ดี โอ้ยสวยไม่รอดแล้วจังหวะนี้ ไม่รอดแล้วจังหวะนี้ <laughs> รอดเออแต่น่าจะรอดอยู่แล้วแหละ เออ <laughs> ไม่ได้ดิเดี๋ยวคลาสสิก
อะไรวะการฉีดกันเหรอ
อ้าวตกกันเองโอ้โห ดีแหละคลาสสิกแม่งทรมานชิบหายเลย
เลือดเยอะจุงเบยอะไร
เออก็ไปเยอะนะถ้ายิงได้ยิงเรื่อยๆชิบหายแล้ว ใครเป็น อ๋อตรงนู้นเป็น โอ้โห ระวังนะโอ้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหมดเลย แล้วหมดเลยครับจังหวะนี้ <laughs> หมดเลย แล้วกูอยู่คนเดียวหายหมด <laughs> ชิบหายแล้วหมดเลย อ๋อ อ๋อ อย่านะ โอ้โหไม่รอด แม่งอยู่คนเดียวจะวิ่งไปก็ไม่ได้รอดอีก
ขอหนึ่งไม้บวก
<laughs> มีคนวิ่งมาให้ตบเมื่อกี้
อาจารย์
ฟิวนั้นเลย
ไม่มี
<laughs> ไม่รอดไม่รอด ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด
ตามประกาศโปรโมชั่นอะไร ไอพีเอฟอะไรนะอะไรทหาร
<laughs> ดองเอฟมันเลย <laughs> ไอ้ตรงไอ้นู่นเขาเรียกว่าอะไรวะตรงกลางอ่ะหน้าฟาโลอ่ะ
ฟาโล
หน้าฟาโลเป็นอะไร
ก็เป็นฟาโล
เอออะไรวะ
เป็นฟาโล
ดีบักดีพี่บักดี
ไปแล้วไปแล้วกำลังไปกำลังไป
แล้วไปหอแล้วไปหอ
โห
ไปหอแล้ว โอ้โหไม่น่ารอด
อุตส่าห์
โดดลงไปแล้วโดดไปแล้วไปบีแล้ว ใช่ อีกคนนึงมันโดดไปตรงนู้นไง
โอ้โหไม่โดน
มันโดดไปตรงนู้นไงประเด็น ไปไหนแล้ววะ
โอ้แล้วมึงจะทำไม
คือไม่รู้ว่าจะโดน
เรียบร้อยเรียบร้อยอักมุมอักมุมเออ
เหลือ9 นาที
เก้าบี เจ๊ไม่น่าตกเลยอะ
ไอบีบีซ่อนอยู่แล้วกระสุนโม่หมดนะ
อ๋อ สวยยับ
อ๋อลืมไปมีพกนี่หว่า
ไม่ไม่เออไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันเหรอ
ลงใช้เอฟไม่รอด
ไปพี่จัดไปเรื่อย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยข้างหลังมา จากนั้นใครอยู่อยากอยู่เร็วเร็วเร็ว เร็ว ทำไมมันไม่ไปวะทำไมมันไม่เด้งวะ ทำไมมันไม่เด้งวะ
โอ้โหฟ้าโปตัวหนัก
คือน้องฟาร์มยิงไม่เคยเด้งเลยทุกโหมดเลยอะไรวะเนี่ย
โปตัวหนัก โอ้แล้วยิงหน้ากันโอ้
น้องฟ้าตูดใหญ่เนี่ย ตูดหนัก
ไม่ใช่
คือ เออดันไม่ไปเลยขนาดปืนระเบิดจริงยังไม่ไปเลย โอ้ ยังไงดีเรา
ไว้อะไรรอ
ต้องการว่า จะโดนฟ้าโดนกัน
ได้เลย
แบบยืนกอดกันแบบ
เดี๋ยว
มองหน้ากัน ฟ้าจะตกโดนไหม
แล้วอยู่นี่สามคนเลยแบบ
อ่ะเดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆ แล้วเปลี่ยนลูกอย่างช้าเลยปืนนี้โอ้โห ลียิงอยู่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  อ้าย <laughs> กูตายแล้วเรียบร้อย อ่ะตบ <laughs> ไป โดนหยอก โดนหยอก โอ้โห หยอกไปไหนวะ
มีการ ด้วยนะประเด็น
เออ
เอ๋ไม่นอน
อู้อยู่ตรงนี้สามคนได้ขึ้นไงวะเนี่ย
โอ้ยของ20ขึ้นได้หลายตัวอยู่แล้ว
ปาระเบิด
เออมันขึ้นได้ทางเดียวไง เฮ้ย นี่มันคนชนะจริงๆนะเนี่ย สุดยอด
ถ้าตูเป็นมัมมี่นะกูจะมาตันตรงนี้ก่อนเลยตัวแรก ไม่ให้ขึ้น
มันไปไม่ได้เด้
ไม่มีไง
มันไม่ถึงอ่ะ
นั่นระเบิด ครับสิ
มันไม่ถึงไงดิมันไม่ถึงอ่ะไม่ work
ไม่ไหว
อ่า
ใต้หอใต้หอใต้หอเร็วมาเร็วมัมมี่เร็ว มัมมี่ใต้หอเร็ว มาเร็วมาเร็วมัมมี่เร็วใต้หอก่อนเร็วใต้หอก่อนเร็ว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 มาใต้หอก่อนเร็ว ใต้หอเราได้พวกสองคนเร็วใต้หอ เร็วเราจะได้พวกสองคนเร็ว เร็ว
มาแล้ว
อุ้ยลูกสองเด้ง
เป็นมามี่
เร็วเราเร็วเรา เร็วเร็วมาใต้หอก่อนมัมมี่ เออสวย ทำไมกูเด้งอยู่คนเดียวเลยวะ เออทำไมเราเด้งอยู่คนเดียวเหรอ
คือไปต่างกันพี่
เออมาแล้วพวกมาแล้วพวกมาแล้วพวกมาแล้ว ออกแล้วเขาออกแล้วคนนึงออกแล้วนึงน้องฟ้าออกไปแล้วอ่ะบีบีเรียบร้อย
เก
เรียบร้อย เรียบร้อย น้องฟ้าเป็นเทเลย
รอก่อน ฟ้า
อะไร
ไปแล้วน้องฟ้าวิ่งแล้ว แล้วน้องฟ้าโดด
พูดคำนี้ได้ว่าไอเด็กเหี้ย
น้องฟ้าจุกน้องฟ้าจุก
โอ้โห
ไปแล้ว ลูกซองอยู่เออเขาจุกกลับเขาจุกกลับเขาจุกอยู่แถวๆนั้นแหละ เห็นไหม
เรียบร้อย
สวยจ้า
เนี่ยแล้วบริ
ไปไปไปหาสองคนสองคนอยู่ไหนวะอยู่บนหอเหรอ
อ๋อ
เออน่าจะบนหอแน่เลย
เจ้าไม่ข้าม แท้ของข้าไป
พี่ขอพูดว่าไม่จริงไม่ใช่เพื่อนแท้มัน
ไม่
ไม่ใช่เพื่อนแท้ <laughs>
อยู่ด้วยกันไหม
ตกลงแล้ว
เฮ้ยได้ไงบนหอ
เขิน
หน้าแกดิ
พี่บีบอกไล่
โดดไปแล้วตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ บ๊อบบี้ต้องชนะ
ไม่ไล่ก็ไม่ออก ไล่ก็ไม่ออก
นี่อยู่เสาอยู่เสาเสาหัก
แต่จู
ตีจุกอยู่ไอเป่าผมอยู่เสาหักออกไปทางนี้แล้ว ทางนี้แล้ว
นิดเดียว
วิ่งแล้ววิ่งเร็ว
ไม่ให้ ตกแล้วตกแก
เรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วทันด้วยเว้ย เฮ้ย
เยี่ยมไปมา
เป็นนะเปล่า
พี่ไก่อะ
เป็นนะเปล่าเฮ้ยไม่เป็นแย่ มาโอ้โห เรียบร้อยเรา
สวัสดีค่ะเหรอ
กำลังนอนมองตูดอยู่ตอนนี้
ค่ะเหรอเป็นไงล่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โกรธเท่ากับรอด
อันนี้น้องไฟเหรอพี่
น้องฟ้าอีกแล้ว
โอเคกันนอนเดี๋ยวนอนไป
โอ้โห ไปไกล
มาแล้ว เดี๋ยวพกยิงเอง
อยู่นี่กี่คนอะ
โดนขึ้นหอไม่ได้
อยู่นี่สาม
เอาปลาโดนหัวเจส <laughs> จัดไป
อ๋อบนหอ
ยิงไปยิงไป ตายแน่นอน ยิงไปเลยยิงไปสนายยิงตายแน่นอน ยิงเลยเรา
น้ำ
เอาให้ตายให้ตาย
รับของ
ได้
ตัดไปหนึ่ง
อาร์ตี้มาล่อหอก่อนไหม
แอดคิวดักทางแอดคิวจะฆ่าผมอ่ะ
สู้ๆนะตรงหอ ตรงหอสู้ๆนะ
ไอ้ประมาณ500
นี่มันสไนทะลุ
เสร็จมุมอ้าวมันมุมเป็น
<laughs> อะไรวะเนี่ย ตอนนี้อยู่ยาวๆเลยผมบอกเลย เราไม่โถมมาน่าจะชนะนะครับ เป็นแบบ เล่นมัมมี่แล้วคนชนะทุกคน
น่าจะปลอดภัย
มันต้องแบบยุคเก่าเท่านั้นแหละอันนี้คือของวิ่ง20นะครับ แล้วก็จำกัดแค่ปืนเนาะแค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
อ๋อน่าจะชุดแล้วแหละ
สงสัย
ชุดซันต้า ดีเจ
เออโทษทีโทษที
ชุดมาใส่ปืนได้2กระบอกแล้วมันไม่มีธนูไหนที่7ดาวนอกจากไอ้ธนูกับไอ้ธนู
ไอ L L
มันนี่ รับไป
ไม่นะ เร็วเร็ว เร็วเร็วช่วยอยู่ปาระเบิดให้ทีนึงแล้ว
ส่วน
เอาสไนยิงสไนยิงสไนยิง
ไปเลย
กันดูทางขวากันดูทางขวา เอาเลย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 เราจะฆ่าเจ๊เราจะฆ่าเจ๊ เราจะฆ่าเจ๊
เยอะมากแล้ว
<laughs> ว่าพี่ถอดใจ
เอาหัวแล้ว
<laughs> ว่าพี่ถอดใจของจริง
ไม่หนีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่บีบีเป็นไปไม่ได้
ไม่มี อ่า มาเดี๋ยวช่วย เออ มาโหยเอ๊ะกันได้ ขวามา ต้องหันหนีเลย
ไม่ทัน
มันไม่ทันอยู่แล้วเพราะของวิ่งมันน้อยไง
ก็ได้
โอ้โห ต้องเล่นแบบนี้นะไม่งั้นคนไม่ชนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยโอ้โห โอลิกัน โอลิกันอยู่บนหัวเมื่อกี้เกือบตายกู
อ๋อพี่
ก็บนหัวเต็มละโอ้โหติด ตูดไปโดนใครวะเมื่อกี้ สวยไปเราโอ้โห สลายโตเฮ้ยติดกันเอง ติดกันเอง ติดกันเองเอ้ยเขาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกเขาเปลี่ยนลูก ไปเราไปเราไปเรา
มันยังเป็นหมาป่าเหมือนเดิม
<laughs> ยังไง
มันเป็นหมาป่าเหมือนเดิม
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้น
จะส่งกลับมาแล้ว
ไปไป ไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ โดดแล้วไปเลย
มันไปไหน
ยังไงเราไหวปะวะไม่น่าไหวแหละ
ไม่น่าไหว
เออไม่น่าไหว เอออุ้ยสไนแรงมาก ใส่ทะลุด้วย
โอ้กดปาระเบิดได้ไหมเนี่ย
<laughs> คนอยู่นั่นหมดเลยนี่4 คนใช่ไหม
ใช่
จัดไปจัดไปเอาให้จบเอาให้จบ อือหือ
บริการ เรียบร้อยเลย อะไรตาย
เอ้ยไปไม่ถึง โอ้โดนพัดลมอีกเมื่อกี้
โอมพรมยืนแหละ
มันมีน่าจะตายก่อน มันมีน่าจะตายก่อน อุ้ยโอ้โห เราต้องสู้ชีวิต แม้ตัวเราจะตาย
รับพร
แม้ตัวเราจะตายเราก็ต้องสู้ชีวิต ตายกู <laughs> เราต้องสู้ชีวิต
ใครกระโดด
ใครกระโดดเล่นอยู่วะ
ว่า
<laughs> คนชนะก็จะจบเลยนะเนี่ย มาติดชะงักแล้วเวลาโดนยิงตบไม่ได้ โหจบแล้วครับโอ้โห สนุกมากเลยแมตช์นี้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะก็ถ้าชอบลืมกด Like กด Subscribe ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ
ไอ้ชีวิตก็ฟันปลา